พ่อได้ทำงานทีเป็นประโยชน์มากว่าสาปีซึ่งในบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนั้นก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดไปพ่ออยากจะให้ความเข้าใจว่ามันมีสองด้านด้านหนึ่งก็คือในด้านของทางธรรมอีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลกแต่ทั้งสองด้านนี้เนี่ยก็ล้วนมีความเกี่ยวข้อง เกิดกลุ่นซึ่งกาดนการหลวงพ่อเป็นระสมรูปหนัึ่สญ,ญาิโยมก็ได้เห็นได้ติดตามมานานแต่ความจริงด้านหนึ่งนั้นหลวงพ่อก็อมีข้อบกพร่องผิดพลาดแต่าบางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องผิดต่อ ทางโลกบ้านเมืองและในวันนี้เนี่ยพ่อจึงอยากจะให้ข้อคิดกับญาติโยมโดยมีวัตถุประส,สงค์สองเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องขศรัทธาอยากให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนรักษาศรัทธาและช่วยกันฟื้นฟูศรัทธาแต่ด้านหนึ่งนั้นก็อ,อยากจะขอ ถวายความรู้ในทางระสมวิสัติการด้วยความเคารพว่าการที่เราโอดถึงพระนั้นเนี่ยอีกด้านหนึ่งนั้นเรามีกฎหมายของบัานเมืองที่ต้องปฏิบัติเช่เคร่งครัดเช่นเดียวกันดังนั้นในด้านที่เป็นกฎหมายได้กดืองนั้นสังว่าเราทำพลาดไปแล้ว ก็ยนน่อมส่งผลนันต่อหน้าสารูปของเราเช่นเดียวกันตัเวลาที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ผ่านทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมามากเรื่องถูกก็มีมากแต่เรื่องผิดก็มีมากเช่นเดียวกันวันนี้หลวงพ่อจึงอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดไปแล้ว ไม่ใช่เป็นทางโลกทางธรรมนั้นก็จะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองแต่ที่อง,องค์สมดิจพระสัมมาสัพทธเจ้าท่านรมตัดสอนพวกเราว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจะดูหน้าหลวงพ่อก่อนหลวงพ่อจะเป็นอย่างนั้นไหมถ้าหลวงพ่อทําแบบนี้นะจะคิดว่าหลวงพ่อจะเป็นอย่างไง